สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คราวนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพามาถอดยางเรเดียนออกจากกระทะล้อนะคะ ยางลูกค้าแตกมานะคะ เห็นไหมคะ นี่ลวดกักสากอยู่พี่น้อง ทำงานแบบนี้ต้องระวังนะคะ อายกแล้วไม่ขึ้นนะคะ ลูกค้าก็ลุ้นว่า เฮ้ย จะจริงไหม จะจริงไหม จะออกไหมเจ๊จะออกไม่ออก จะออกไม่ออกไม่รู้นะคะ แต่รู้สึกว่าขอบยางแข็งมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่ออกก็ต้องให้ช่างเขาช่วยนะคะ อ่า แต่ว่าเราก็ต้องมาลองก่อนเนาะ ทำคนละหน้าที่ อ่ะ ช่างเขาเอาน้ำมาเทให้ค่ะ ขอบมันแข็งมากเขาเหยียบให้ข้างหนึ่งเนาะ ต้องเหยียบให้มันนิ่มๆก่อน อ่า ออกแล้ว ออกแล้ว แต่ว่าเวลางัดก็งัดยากเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันแข็ง ใช้เท้าถีบเหล็กงัดยางเข้าไปค่ะ มันจะหลุดแล้วก็ต้องถีบเข้า ลูกค้าก็ลุ้นแบบ อืม จะได้ไหม จะได้ไหมโอ้ แสงไฟพ่อใหญ่เอ้ย จะมองหันมาทำไมทางนี้เนาะ เลี่ยมตาเอาแข็งมากเลยค่ะทุกคน คือยางนี่เขารถยางแตกมาตั้งแต่ลงโม่แล้วนะคะ เขาก็วิ่งมาหาร้านยางมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ไม่มีร้านไหนเปิดเนาะ ก็มาเจอร้านเราพอดี อันนี้ก็ปิดแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันมีรถคันหนึ่งเข้ามา เขาก็เลยตามเข้ามา ก็โทรเรียกได้ค่ะอ่า จะออกไม่ออกคะ มางัดข้างล่างนะคะ ข้างบนเสร็จแล้ว เหนื่อยนะคะเนี่ย เหงื่อไหลใครย้อยเลย ดีนะที่ยังไม่ได้อาบน้ำ แต่ช่างเขาอาบแล้วคงได้อาบใหม่กันนะคะ กว่าจะออก บางเส้นก็งัดง่าย บางเส้นก็งัดยากนะคะ นี่ช่างเขาช่วยฉีดน้ำให้ น้ำอะไร น้ำผงซักฟอกนะคะ ถึงจะลื่นค่ะ น้ำธรรมดาไม่ออกนะ ออกแต่มันออกยาก ช่างบอกว่าให้งัดลงครั้งเดียวมันก็ออกแล้ว ไอ้เราก็บอกเอ้ยพากันหน่วยเนาะ เหนื่อยตั้งแต่รอบแรกแล้วมันหลายคันมันก็ไม่ไหวเนาะพี่น้อง อ่า ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เอาอุปกรณ์ไปเก็บนะคะ แล้วลูกค้าเขาจะเอายางกลับบริษัทนะคะ คือ บางบริษัทก็เอากลับบางบริษัทก็ทิ้งไปเลยนะคะ แล้วแต่ อันนี้เขาเอากลับเนาะ แล้วช่างเราก็จะเอากระทะไปสแตนบายไว้ประกอบกลับนะคะ เพราะว่าไม่มียางใส่ค่ะ ถ้าวิ่งไปแบบนั้นมัน มันไม่โอเค ต้องถอดเอายางออก แล้วก็ขันกระทะเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ